นิทานบำเพ็ญบุญ100เรื่อง เรื่องที่ 93 ทายิกาเทพธิดา ผลแห่งการถวายบิณฑบาตแด่พุทธะ จากทุคติเป็นสุคติ สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระเชตวันวิหาร เขตกรุงสาวัตถี ทรงมีพระมหากรุณาตรวจดูโลกตอนใกล้รุ่ง ทรงพบหญิงชาวกรุงมัทุรา แคว้นสุรเสนะ คนหนึ่ง ใกล้สิ้นอายุ ตายแล้วนางจะเกิดในอบายภูมิ ทรงต้องการจะอนุเคราะห์ให้นางดำรงอยู่ในสุคติภพ ครั้นทรงปฏิบัติพระสรีระแล้ว เสด็จเพียงลำพังพระองค์เดียว ด้วยพุทธานุภาพ มุ่งไปยังเรือนของนาง ซึ่งอยู่ทิศเหนือของมัทุรานคร เช้านั้น หญิงคนนั้นจัดเตรียมอาหารในเรือนเสร็จแล้ว ยังไม่ทันหิว ก็ถือหม้อน้ำไปตักน้ำที่ท่าน้ำ แล้วกำลังเดินกลับ ก็เห็นพระพุทธเจ้ากำลังเสด็จบิณฑบาตอยู่ นางเข้าไปหา ไหว้ แล้วกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทรงได้บิณฑบาตแล้วหรือยัง ตรัสตอบว่ายังไม่ได้ นางวางหม้อน้ำแล้วทูลนิมนต์ให้เสด็จเข้าเรือนเพื่อถวายบิณฑบาต นางรีบเดินเข้าเรือน จัดปูลาดอาสนะ แล้วทูลนิมนต์ให้ประทับนั่ง จากนั้นนำอาหารมาถวาย ครั้นเสวยเสร็จแล้วทรงอนุโมทนาทานนั้น แล้วเสด็จกลับ หญิงนั้นนึกถึงการถวายอาหาร การฟังธรรม เกิดปิติโสมนัส นึกถึงพระพุทธเจ้า 2-3 วันก็เสียชีวิต เกิดเป็นเทพธิดาในดาวดึงส์ มีรัศมีกาย ดุจดาวประกายพฤกษ์ มีนางเทพอัปสร 1,000 เป็นบริวาร รวบรวมจากพระไตรปิฎก และพระคัมภีร์อรรถกถา